โอ้ วันนี้อากาศดีจังเลย
Daddy Daddy ต้องทาครีมกันแดดด้วยนะคะ
โอ้ไม่เอาแล้ว
แต่มันอันตรายนะคะ Daddy
น้อยมันอันตรายหรอก
โอเค
อากาศดีจังเลย เออ
Daddy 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 ตื่น แดดเผา Daddy หมดแล้ว
โอ้ย โซฟี ตัวหมอแล้ว
ไม่ค่ะ หนูจัดการได้ เปลี่ยนชุด พร้อมรักษาแล้วค่ะ ขอตรวจหัวใจหน่อยนะคะ หายใจเข้าหายใจออก ต้องฉีดยาสักเข็มนะคะ Daddy แล้วก็ทาครีมกันแดด เดี๋ยวจะขอวัดไข้ด้วยนะคะ
โอ้ยตรงนี้
เออ
Okay.
ฉีดยาด้วยค่ะ
โอ้ย สบายขึ้นเยอะเลย เก่งมากโซเฟีย หมอสำคัญมากนะโซเฟียอยากเป็นหมอไหม
อยากเป็นค่ะ อยากเป็น
แล้วคุณล่ะอยากเป็นหมอไหม ถ้าอย่างนั้นอย่าลืมทาครีมป้องกันแสงแดด แล้วก็อย่าตากแดดนานๆนะ โอ้ย โซเฟีย Daddy หิวจังเลยสั่งเบอร์เกอร์สลัดแล้วก็น้ำผลไม้ที
ไม่ค่ะ หนูทำเองได้ เปลี่ยนชุด พร้อมทำอาหารแล้วค่ะ ล้างผักก่อน เราต้องทำความสะอาด ผักทุกครั้งก่อนทำอาหารนะคะ ตั้งกระทะ ต้มผัก แล้วก็หั่นผัก ต่อไปย่างเนื้อเบอร์เกอร์ เนื้อเบอร์เกอร์เริ่มได้ที่แล้ว เตรียมเบอร์เกอร์เลยค่ะ ใส่ผักใส่เนื้อ ใส่ชีส ใส่ผักอีกชั้นหนึ่ง ตามด้วยซอสมะเขือเทศ ปิดด้วยขนมปัง ต่อไปก็น้ำผลไม้ เสร็จแล้ว พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ
โอ้น่ากินจัง เยี่ยมเลยโซเฟียลูกอยากเป็นเชฟไหม
อยากค่ะ อยากค่ะ
แล้วคุณล่ะอยากเป็นเชฟไหม อาชีพเชฟมีความสำคัญมาก เพราะการกินให้ถูกสุขลักษณะเป็นสิ่งสำคัญมาก เพราะมันดีต่อการเจริญเติบโตและสมองของคุณ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ บ๊ายบาย